จะดีแค่ไหนคะ ถ้าเราสามารถติดตามราคากองทุนหลักของกองทุนรวมต่างประเทศที่เรานำเสนอลูกค้า ผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Investing วิธีการแรกค่ะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Investing ก่อน ต่อมาค่ะ ตามหา isin code ของกองทุนหลักกองทุนรวมต่างประเทศ ผ่าน Google ยกตัวอย่างกองทุนที่เราติดตามนะคะ SCB Digi ค่ะ แนะนำให้เข้าเว็บไซต์ของบลจ.ที่บริหารกองทุนนั้นๆนะคะ เราจะดู isin code ของกองทุนหลักผ่านเมนูดาวน์โหลดเอกสารค่ะ ไปที่กองทุนหลักที่ลงทุนในต่างประเทศ ปกติ isin code จะอยู่ทางด้านขวามือนะคะ เราสามารถ Copy ได้เลยหรือว่าจะจดไว้ข้างนอกก่อนก็ได้ค่ะ ต่อมาได้ isin แล้วสร้าง Watchlist ในแอปพลิเคชัน Investing ค่ะ เข้าไปที่เมนู Watchlist ตรงนี้ค่ะ Create Portfolio แนะนำสร้างเป็น 1 กองทุน 1 Portfolio นะคะ ป้องกันความสับสนในอนาคตค่ะ ใส่ชื่อกองทุนที่เราสนใจค่ะ ใส่ SCB Digi Create ค่ะ เพิ่มกองทุนหลักค่ะ ตรงเครื่องหมายบวกด้านบน ใส่ isin code ค่ะ ตัวกองทุนหลักจะขึ้นมาค่ะ ถ้าเป็นกองทุนหลักของ SCB Digi นะคะ ก็คือ Pictet Digital Class I ค่ะ สกุลเงิน USD เพิ่มโดยให้ดาวตรงนี้เป็นสีเหลืองค่ะ เข้าไปตรวจสอบค่ะ My Portfolio นะคะ เพิ่มมาเป็น SCB Digi เข้าไปค่ะ เห็นรายชื่อกองทุนหลักค่ะ เมื่อเราสร้าง Watchlist แล้วนะคะ เราสามารถดูอะไรได้บ้าง เราสามารถเห็นราคาย้อนหลังในรูปแบบของกราฟได้ผ่านเมนู Overview ค่ะ ถ้าเป็นเมนู Holding เราจะเห็น Top Holding ของกองทุนนี้นะคะ เราจะเห็น sector ที่กองทุนหลักไปลงทุนค่ะ เราจะเห็นรายประเทศของการจัดสรรการลงทุนค่ะ ถ้ามาที่ historical data หรือว่าข้อมูลย้อนหลังค่ะ เราจะเห็นราคาของกองในรูปแบบของตัวเลข แล้วก็จะเห็น percent change ด้วยค่ะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับการติดตามราคากองทุนหลักนะคะ ผ่านแอปพลิเคชัน Investing วิธีการเช่นเดียวกันค่ะสำหรับการติดตามราคากองทุนหลักของกองทุนรวมต่างประเทศของ OA ค้นหาชื่อกองทุนที่เราสนใจค่ะ ผ่าน Google เหมือนเดิม ยกตัวอย่าง Principal GOP ค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Principal ข้อมูลจะอยู่ที่เมนูดาวน์โหลดเอกสาร sub เมนูเป็นกองทุนหลัก Copy isin ค่ะ ไปที่แอปพลิเคชัน Investing เราจะเห็น My Portfolio คือ SCB Digi ถ้าเราอยากเพิ่มกองทุนใหม่ กดที่เครื่องหมายบวกค่ะ พิมพ์ชื่อกองทุน Principal G-Op ค่ะ กดที่เครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มเลข isin ค่ะ กดที่รูปดาวให้เป็นสีเหลืองค่ะ เพิ่มเรียบร้อยแล้วไปตรวจสอบกันค่ะ เราก็จะเห็น portfolio ของเรามีอยู่ 2 กองที่เราเพิ่งเพิ่มเข้าไปนะคะ เป็น SCB Digi และ Principal G-Op ค่ะ สำหรับกองทุนอื่น ๆ ที่เราสนใจใช้วิธีการนี้เหมือนกันค่ะ